รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ช่อง 3 SD28 ร่วมกับบริษัท Search Entertainment จำกัด บริษัท Success Entertainment จำกัด เสนอ ช่วงประเด็นข่าวเมาส์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
บ้านข่าวบันเทิ
ถูกต้องก็เจอกับเราสองคนนะคะสองสาวสวยและ
ง น่ารักมากๆแล้วช่วงนี้อากาศแปรปรวนบ่อยไม่ใช่แปรปรวนแค่ประเทศเราพี่แพทแปรปรวนไปถึงต่างประเทศประเทศอื่นเลยนี่เลยค่ะล่าสุดนะคะมีปรากฏการณ์
ถูกต้อง
earthquake หรือว่าเรียกว่าแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาล
ใช่ ก็ถือว่าเป็นครั้งยิ่งใหญ่นะ
อืม ใช่มาก
มีผู้เสียชีวิตแล้วนะคะถึง 8,000 คน
ๆแล้วก็บาดเจ็บอีกเป็นหมื่นๆคนเลยนะคะพี่แพท
ใช่ก็เราก็ให้กำลังใจนะแล้วก็มีเขาเรียกว่าหน่วยงานของทั่วโลกเลยนะคะให้ความช่วยเหลือสำหรับชาวเนปาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งคนไปช่วยหาผู้สูญหายทีมแพทย์แล้วก็รวมถึงเงินด้วย
ใช่ ส่ง ทีมแพ ทย์ อาหารอะไรอย่างเงี้ย
กองทุนทุกอย่างนะคะอย่างบ้านเราเนี่ยมีดาราหลายๆคนเลยนะ
ถูกต้อง
ที่เขาเรียกว่าสมทบทุนนะคะเพื่อหาเงินเนี่ยไปช่วยชาวเนปาล
ค่ะแล้วก็วันนี้ค่ะมีวงสวนภูคอรัสค่ะพี่แพทเขาออกมาเขาเรียกว่าอะไรเล่นเปิดหมวกเพื่อชาวเนปาล
คือเพื่อหาเงินสมทบทุน
ถูกต้องแล้วนี้นะคะเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าวงสวนภูจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
ที่เราจัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้ พวกเราก็รู้สึกเหมือนเราก็ได้เป็นตัวแทนประเทศอีกครั้ง ที่จะส่งน้ำใจไปสู่ประเทศเนปาลค่ะ เราก็อยากจะโชว์ให้เห็นว่านักร้องนี่เราก็สามารถช่วยเหลือประเทศอื่น ๆ ได้ด้วยความเป็นนักร้องของเรา
ทางเราเนี่ยเราก็รู้สึกเอาใจช่วยเขาตลอดให้เขาผ่านจากวิกฤตตรงนี้ไปได้ครับ
นอกจากว่าเราได้จัดงานเพื่อจะนำทุนแล้วก็ของขวัญนะคะไปมอบให้กับชาวเนปาลแล้วเราส่งกำลังใจสิ่งที่สำคัญที่สุดก็หวังว่ากำลังใจจากคนไทยทุกคนและจากคณะนักร้องประสานเสียงสวนพลูจะทำให้ประชาชนเนปาลได้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปอย่างรวดเร็ว
ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวเนปาลด้วยแล้วก็สองคนก็คอยติดตามแล้วก็ช่วยเหลือหรือว่าเป็นข่าวนะคะนั้น
อ้าวมาถึงข่าวนี้กันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับคู่รักอารมณ์ดีนะคะพี่ป๋อพี่เอ๋
โอ้ยน้องภูถ่ายรูปลงตลอดพี่ป๋อนี่คือ
เป็นหนุ่มแล้ว
โอ้ยพี่ป๋อนี่คือเอเอลูกมากอะนะ
คือเข้าใจเลยนะเหมือนเราขนาดเรามีหลานคนเดียวเรามีหลานคนแรกเรายังเห่อเลยแต่นั่นลูกชายคนแรกด้วยแล้วที่สำคัญเป็นเด็กอารมณ์ดี
ใช่ เออ เออ
ถอดแบบ
พ่อมาเลย
เป๊ะๆเลยอ่ะ
อะไรขนาดนั้นล่ะ
ทีนี้ตอนนี้เนี่ยน้องภูของเราก็โตเป็นหนุ่มแล้วถูกไหม
เชิญครับ
คนที่สองแล้วว่ายังไง
ยังไงอ่ะ
ก็เห็นได้ข่าวว่าก็ต้องรอให้น้องภูเขาโตก่อน
แล้วนี่ก็โตแล้ว
พี่เอ๋ยังไงคะลูกคนที่สองจะมาเมื่อไหร่
เมื่อไหร่คะพี่เอ๋ไปฟังกันเลยค่ะ
พยายามอยู่จริงๆพูดลงๆแล้วก็เราอยากจะในช่วงนี้เลยเพื่อนๆที่อยู่ในรุ่นเดียวกันที่ว่ามีลูกใกล้ๆกันเนี่ยเขาเริ่มมีท้องกันแล้ว มันถึงเวลาที่ป๋อจะต้อง ประกาศก้าวอีก
แล้วเอ๋จะมีเวลาเล่นละครตอนไหนพูดสิ
ถ้าเรามีบุญอะไรเงี้ยน้องเขาพร้อมมาน้องเขามาเกิดกับเราเองอะไรอย่างเงี้ยฮะมันเหมือนจังหวะยังไม่ได้อะไรเงี้ย
จะได้ผู้หญิง
ก็ได้ผู้ชายก็ได้ไม่มีปัญหา
แต่อยากได้ผู้หญิงไงแต่ว่าโอเคแต่คือ
ผู้ชายดีกว่า
แต่ว่าถ้าผู้ชายก็ได้ลูกเราเราก็รักอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ว่าไป
สองคนนี้นะคะ ตอนนี้ล่าสุดเขาได้เปิดร้านอาหาร
โอ้ยนี่ไงคะชื่อร้าน
เป็นเขาเรียกชื่อร้านอะไร
อะไรนะสไตล์ White Story
เป็นร้านอาหารนะคะสไตล์อิตาเลียน homemade แล้วก็มีเบเกอรี่ด้วย
บอกเลยว่านี่ครับ
อยู่ที่ไหน
M Quartier ห้าง M Quartier
ชื่อร้านว่า
White Story
อยู่ที่ไหน
M Quartier พอแล้ว
ชื่อร้าน
<laughs> บอกเลยว่าวันนั้นน้องไปแล้วเดินผ่านบอกเลยว่ากลิ่นเนี่ยหอมหอม
หอมเหมือนเราเลยใช่ไหม
กลิ่นหอมกลิ่นหอมเหมือนอะไรไหมเหมือนผลไม้ไม่ใช่เหรอเล่นกลิ่นหอมเบเกอรี่ที่แบบเขาทำใหม่สดๆทุกวันพี่แพท
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
หอมเตะจมูกมากเลย
ถ้าอยากจะไปอุดหนุนนะคะ ก็เชิญได้ที่ เอ็มโพเทียค่ะร้าน
ค่ะ
White Story นะคะ มาถึงอีกหนึ่งคู่ เอ๊ะคู่นี้พี่ไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย เขาแสดงตัวด้วยเหรอ แล้วใครไปรู้เรื่องเขาได้ยังไงคะ
พี่แพทคะถ้ามันจะดูพิลึกพิลนหรือว่าเขาเรียกอะไรดูปลอมขนาดนั้นอ่ะมันก็ไม่ต้องพูดก็ได้ค่ะ
เหรอคะ
คู่นี้เลยพี่แพท
ใครคะ
BKPN กับกุบกิบ
คือพี่ดูไม่เห็นรู้เรื่องเลย
คื อยังไงอ่ะล่าสุดก็โพสต์รูปแบบน้องนึกว่าพรีเวดดิ้งอ่ะแต่เขาก็ออกมาสัมภาษณ์ว่าเขายังเป็นเพื่อนกันอยู่
ซึ่งหลายๆคนบอกว่าถ้าจะหวานกันขนาดนั้นหวานยิ่งกว่าถ่ายรูปพรีเวดดิ้งอีก
ก็ประกาศเลยไหมอ่ะ
ก็พูดออกมาเลยว่า
เขาไม่พูด
เราคบกันครับเรากำลังศึกษากันอยู่
เขา
คือก็อาจจะไม่ต้องมาพูดว่าเราเป็นแฟนกันไงก็อาจจะใช้คำที่น่ารักหน่อยว่าตอนนี้เรากำลังศึกษาดูใจกันอยู่
คุยกันอยู่ แต่เขาไม่พูดบอกเป็นเพื่อนกันอยู่
หรอแต่ตัวรูปหวานมากนะเราไปฟังคำสัมภาษณ์ของกุ๊บกิ๊บดีกว่านะคะว่าเขาจะพูดถึงความสัมพันธ์ครั้งนี้ว่ายังไงค่ะ
ก็ดูมีความอดทนดีนะคือเราก็ยอมใจในความแบบพยายามของเขาอะไรเงี้ยมีเวลาว่างแค่วันเดียวก็แบบบินมาซึ่งมันก็เหนื่อยเหมือนกันมาที่สมุยแล้วก็ต้องนั่งเรือไปเกาะไปเล่นน้ำอะไรเงี้ยแล้วแต่เช้าตี 5เขาก็ต้องกลับเขาก็กลับไปคนเดียวโดยที่แบบทุกคนก็ไม่ได้สนใจทุกคนก็นอนหลับแล้วก็รู้อีกทีคือเขาก็ถึงจีนแล้วอะไรเงี้ยก็ยังไม่บอกเดี๋ยวผู้ชายได้ใจบอกแล้วไม่บอกก็ทำดีต่อไปค่ะมันก็เป็นเรื่องปกติที่การที่คนเราจะอย่างที่กิ๊บบอกว่ากิ๊บก็เรียนรู้ดูเขาอยู่อะไรเงี้ยการที่เราจะเรียนรู้ใครสักคนหนึ่งก่อนที่เฮ้ยจะเป็นแฟนได้หรือไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องมีการได้ออกทริปไปเที่ยวไปนู่นนี่นั่นเราจะได้รู้ว่า อยู่ด้วยกันมันรอดไหมไปกินข้าวไปเจอกันดูนิสัยคนเรามันก็ต้องมีการดูเป็นเรื่องปกติเหมือนคนทั่วไปอะยู
แต่โอ๊ยทำไมเราดูเยอะกว่าเขาเยอะ
อะ เอาเหรอเยอะไปเหรอ
เขาก็แค่บอกว่าดูกันอยู่คุยกันอยู่แต่ก็ยังไม่อยากจะใช้คำว่าแฟนอย่ามาใช้คำว่าคบกันอะไรอย่างงี้คือ กำลังศึกษานั่นแหละก็คุยกัน
ไป เจอแม่มาแล้วไปกินข้าวกับแม่มาแล้วไปเที่ยวกันทั้งคู่มาแล้วไปถ่ายรูปลงขนาดนี้
แล้วไปเยี่ยมไปอะไรมา แต่พี่จะบอกว่ามันมีนะ
เหรอ
คือเขาเรียกว่า กักอะคือกักความรู้สึกเราแล้วเขาคือ ถ้าสมมติว่าเราออกตัวแรงบางทีมันก็พังเร็วไงแต่บางทีถ้าเราอยู่ในระดับแบบเนี้ย
อ่า
<coughs> ยังไงยังไงยังไง
งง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 ช่างคำถาม
มันจะไปได้เรื่อยๆ แล้วมันจะยิ่งเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างมากขึ้น มาถึงข่าววันนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
อ๋อ ตายแล้วคนนี้บอกเลยว่า
ทำไมเสียงสูงมาก
ก็น้องชอบอ่ะ
นั่นก็คือ
เจมส์จิ
เจมส์จีของเรานอกจากจะเป็นคนที่มากความสามารถ
เออ ถูกต้อง
หล่อหน้าตาดี ล่าสุดเขามีคอนเสิร์ตใช่ไหมคะคุณสำหรับคอนเสิร์ตนะคะที่มีชื่อว่า
ใช่ค่ะ
Magic James The Concert นะคะ
คอนเสิร์ต
บอกเลยว่าพิเศษจริง ๆ แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่เตรียมมาเซอร์ไพรส์ให้กับคนที่ไปดู แล้วก็แฟน ๆ นะคะ ที่เป็นแฟนคลับเหนียวแน่นของเจมส์จิห้ามพลาดคอนเสิร์ตนี้อย่างแน่นอน
ใช่แล้วบอกเลยนะคะพี่แพทว่ามีนี่การที่น่าติดตามคือแขกรับเชิญ
อุ้ย
โอ้โหน้องเห็นรายชื่อแต่ละคนแล้วบอกเลยว่าพารากอนฮอลล์จะต้องแน่นทั้ง2วัน
คนแรกเลยค่ะ
วง ETC
คนที่สองค่ะ
พี่บอยปกรณ์
และคนที่สาม
พี่เต๋อฉันทวิทย์
สุดท้ายเป็นใครนะ
ต่อธนภพเขาเคยคอนเสิร์ตอะไรนะที่หล่อมากๆใช่ไหม
กับพี่บอยไง
ใช่กับพี่บอยแล้วก็พี่เต๋ออะไรเงี้ยเขาจับมาชนกันหมดเลยอ่ะคอนเสิร์ตจะมีวันที่ 13 มิถุนายนค่ะ 2รอบนั่นเองนะคะที่
ใช่ค่ะ
Royal Paragon Hall ชั้น 5 ค่ะ
มาถึงข่าวที่เป็น Talk of the Town กันบ้างดีกว่า Talk of
Talk of the Town ไม่ใช่ Town น้องว่า Talk of the World
ก็คือพี่ชมพู่ของเรากับพี่น็อตนะคะ
ถูกต้อง
เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากชุดสวยทุกชุดเลย มีทั้งหมด
3 ชุด
3 ชุดนะคะ ตั้งแต่งานวันมั่นที่จัดขึ้นวันที่ 6 นะคะ แล้วก็งานแต่งวันที่ 10 นะคะ เป็นงานที่เราดูแล้วแบบว่าบางคนแล้วแบบเฮ้ยพี่เขาเป็นใครคนนั้นเป็นใครกลายเป็นแบบ
เต้นแดนเซอร์มาหมด
เฮ้ยมันคือรวบรวมจริงๆ
ถูกทุกคนมาหมดเลย
งานใหญ่มากๆ
ใช่
งานสวยแล้วก็งานดีมากๆเลยนะคะ
ดี และมีภาพหนึ่งที่พี่ชมพู่กรอกปากตัวเองกับพี่น็อตก็บอกตัวเอง
ถูกต้อง
รับรู้ได้ถึงแบบความเป็นตัวของตัวเองแล้วแบบนี่คือ
ทั้งคู่
my life อย่างเงี้ย
ที่สำคัญคือไม่เคยปล่อยไมค์ แล้วเป็นชอบเป็นคนทั้งคู่เป็นคนชอบร้องเพลงทั้งคู่
เลิศน่ะ
ถือว่าเป็นงานที่แบบ
มันมะมันนะ
โอ้ ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่อลังการเวอร์วังอลังการนะคะ
ซึ่งเรามีเขาเรียกว่าเราไปสัมภาษณ์ทั้งคู่มาถึงความรู้สึก ว่าทั้งคู่รู้สึกยังไงกันบ้างค่ะ
ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
จริงๆ ปีนี้ชมก็ยังมีงานที่ต้องสะสางอยู่อะค่ะ ก็ถ้าภายในปีนี้อาจจะยังไม่ใช่ค่ะแต่เดี๋ยวปีหน้าว่ากันอีกที
จริงๆก็ไม่ได้อยากรอแต่โอเคเขามี commitment อยู่ต้องตามใจก่อน ถ้าอยากจริงๆเอาความอยากก่อนนะอยากมีทีมฟุตบอลหนึ่ง
ปรึกษา ไม่ไหว คบกันไปได้สักระยะหนึ่งเนี่ยชมว่าเราก็ผ่านช่วงของการที่แบบว่าก็ทำความเข้าใจกัน แล้วก็มันมีทั้งสิ่งที่เรายอมลดแล้วก็สิ่งที่เขายอมลดอะไรเงี้ยสำคัญที่สุดก็คือว่าชมว่าเขา เอาสิ่งที่ดีที่สุดของชมออกมา แล้วก็ เหมือนกับว่าเรา เราก้าวไปได้ไกลอีกอะโดยที่มีเขาอยู่ข้างๆ
ความเป็นแมนเนี่ยคือต้องไม่ต้องสนใจเรื่องเล็กน้อย ทำงานใหญ่ต้องอย่าติดใจเรื่องเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พออยู่กับชมแล้วก็รู้สึกว่าเขาสอนให้ผมรู้ว่าบางทีแล้วเราทำงานใหญ่เนี่ย detail บางอย่างเราต้องดูด้วย บางอย่างเราก็ต้องให้ความสำคัญกับ detail เล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยว่าก็คือมุมมองบางมุมมองทำให้ผมมองเปลี่ยนไปแล้วก็ผมรู้สึกว่าเป็นคนที่ดีขึ้น เป็นคนที่เก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับการที่มีชมก็คือเหมือนทำให้ผมสมบูรณ์แบบที่สุดแล้ว
ยังไงเราสองคนก็ขอแสดงความยินดีด้วย
ยังไงเราสองคนก็ขอแสดงความยินดีด้วยเลิศหรูอลังการมาก
รีบๆมีน้องได้แล้วนะคะเพราะว่าคบกันมานานแต่งแล้วด้วย
สุด
ถ้าลูกออกมาคงน่ารัก
ๆมาก
แต่ช่วงนี้พักกันก่อนค่ะช่วงหน้าความแซ่บเรายังมีกันต่อค่ะ
บ้านข่าวบันเทิง